ครับสวัสดีครับนี่ครับติดตั้งกับ YAMAHA ครับ Grand Filano ครับก็จะเป็น Grand Filano ตัว โฉมแรกเลยโฉมเก่านะครับก็วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการก็คือนะครับ ชุดสวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ก็ เปลี่ยนแทนเบ้าเก่าไปได้เลยครับถอดของเก่าทิ้งแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปแทนนะครับก็เสียบปลั๊กเข้ากับตรงรุ่นกับตัวรถเลยนะครับ ก็การใช้งานง่ายๆครับก็ เปิดสวิตช์กุญแจมาก็ใช้งานได้เลยครับ ดันไปสุดทางครับด้านซ้ายมือครับนะครับ ก็จะ ครับกระพริบใช้งานได้เลยนะครับ สถานะหน้าจอเรือนไมล์แสดงครบครับ ดันกลับมาฝั่งเดิมครับคือการปิดครับ ก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้งานได้เหมือนเดิมครับตามปกตินะครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้นะครับ จะมีช่องทางการติดต่อให้ครับทาง LINE แอดและ